129 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวไปดูความมันกันบนเวทีเลยครับ
ให้การส่งเสริมศิลปะมวยไทยเป็นอย่างดีแล้วก็ท่านที่2ครับคุณปุรชาติชุนสาครนะครับรองประธานกรรมการบริษัทคอฟฟี่ฟาร์มมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับกาแฟวันแมนครับ ของพวงมาลัยเป็นกำลังใจครับขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ต้อนรับแฟนมวยทางเนชั่นทีวี 22 นะครับกับมวยไทยวิก 22 ควบคู่ไปกับมวยดีวิถีไทยของเราครับประวัติเพิ่มเติมของขุนศึกเล็กอขวัญเมืองนี่ อายุ 21 ปีนะครับนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าคณะก็สมหมายสกุลเมตตาครับโปรโมเตอร์ใจถึงพึ่งได้หัวหน้ากลุ่มพลังใหม่บางกะปินะครับ
ผ่านไปแล้ว2คู่นะครับ สำหรับศึกมวยดีวิถีไทย แล้วก็มาถึงมวยคู่รองนะครับยามินกับขุนศึกเล็ก แฟนๆก็จะได้ติดตามชมการถ่ายทอดสดทาง NBT นะครับพร้อมๆกับเนชั่นช่อง 22 นะครับ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับได้ชมการชกของมวยคู่รองและคู่เอกนะครับควบคู่กันไปกับ NBT ครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการอวยพรเขียวกุ้งนะครับให้คะแนน3ท่านมีอัศราวุฒิพิลาวันประธานสุคนธปฏิภาคและกิจจาดวงดาวพารัม ขอบพระคุณน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรครับ ชุดกีฬากีฬายาไทย1 2 3แก้ท้องผูกโสมปูเซนปูเซนต้องมีโสมบำรุงร่างกายให้แข็งแกร่งอึดทนยาวนานยามองเขียวสมุนไพรตราโพดาวครับไอซ์ LED ผู้ผลิตจำหน่ายและเช่าจอภาพ LED Full Color แชมพูกู๊ดแฮร์ครับโดยคุณสุทธิชัยทองมีครับลดผมร่วงผมบางศีรษะล้านชกอัพพารากอนสบู่สมุนไพรกลั่นเบนเน็ตอโรมา อาบสะอาดสะใจไร้กลิ่นตัวครับสากรโคนมน้ำเย็นนมดีมีนมมีคุณภาพ ยากระใสเส้นตราโคทีมเกวียนครับบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายเหลียงเซินไม่เป็นสองครองใจชาย 0815545446 วันแมนคอฟฟี่เข้มเต็มสูตรปุ๋ย2พลังเคมีอินทรีย์ตราปลานินทองและเครื่องดื่มชีวโก 0831990645
ดูการประอาวุธในยกแรกของมวยคู่ รองนะครับศึกมวยดีวิถีไทยยามินกับขุนศึกเล็ก129 ปอนด์ ซ้ายกับซ้าย ยามินช่วงหลังนั้นฟอร์มสดเหลือเกินนะครับชนะมาตลอด แม่นี่กำลังเรียกว่าเจริญรอยตามคุณพ่อแล้วครับปราบศึกศิษย์สันทัด วันนี้มาเจอกับนักชกรุ่นพี่กระดูกชั่วโมงบินกามศึกมามากกว่านะครับ แต่ว่าร่างกายครับก็อยู่ที่ฝ่ายแดง
ไฟล่าสุดก็ชก ออกตู้มวยดีวิถีไทยนะครับก็แพ้น้องเบ้นสารรังสิตมาครับ วันนี้ก็ต้องการแจ้งเกิดแล้วครับเจ้าพงหรือว่าขุนศึกเล็กสสมหมายครับ เสียเปรียบช่วงแต่ได้กระดูกครับ
ส่วนยามินนั้นชนะมารวดเลยนะครับในช่วง 4-5 ไฟหลัง ชนะทางเพชรกันทัดยอดบัวเงิน และครั้งล่าสุดนั้นมาปราบรุ่นพี่ครับพลังชัยปอพินพัฒน์ ที่เวทีมวยรังสิตแห่งนี้แหละครับ
แผลเป็นยังไงนี่แกจำไม่ได้นานแล้วครับยามินครับ ทีมงานกองเชียร์มากันตรึมครับ แทงหน้าขาครับขุนศึกเล็ก เสียเปรียบช่วงครับทางด้านของขุนศึกเล็ก
ซ้ายต่อซ้าย ขุนศึกเล็ก ขยับเข้าหาปับช้าๆยามินดีดขวาหน้า ขวานั้นคอยขยับขึ้นลงอยู่ตลอดนะครับ ขุนศึกเล็กก็เตะกราดล่าง เริ่มประอาวุธกันบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ ทำให้คู่ต่อสู้นั้นเจ็บเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าโดนเจ็บๆแล้วต้องเอาคืนทันทีครับ มองหน้านิดนึงยิงหมัดซ้ายครับมองหน้าแล้วเป็นไงต่อยซ้ายซะ นี่ครับ หมดยกแรกครับ
ครับผมโอ้โหเป็นยังไงบ้างน้องออสท่านผู้ชมครับขนาดนี้ก็บรรดาพี่เลี้ยงครับทั้งสองฝ่ายนี่ก็ต้องติวเข้มกันละ
ครับ
เพราะว่ายกที่ผ่านมานี่ทั้งคู่นี่ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่
ครับก็ยังดู
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราดูยกต่อไปนี้ครับว่า
ครับ
ความมันจะระเบิดขึ้นตอนไหน
ครับไปชมกันเลยครับ
ของเขาดีจริงของเขาดีจริงครับ
ดีจริงครับดีจริง
ครับ ชุ่มคอชื่นใจครับคุณผู้ชมครับอ้าวยกที่สองครับ
ตอนนี้คุณป๋องเริ่มจะไออีกแล้วครับต้องเอามาอีกซองหนึ่งครับ
<laughs>
ชมกันต่อ คู่ รองนะครับยามินกับขุนศึกเล็กยามินนะครับไม่ใช่ยามีน ยามิน สจ.วิชิตแปดริ้ว สดจากขั้ว รูปร่างสวยเหลือเกินครับนักชกคนนี้สายเลือดดีกรรมการอวยพรบอกเฮ้ยเต้นเยอะไป เต้นเยอะไปแล้วครับ ออกอาวุธหน่อย ละเคลียร์ล่างไปทีหนึ่งซ้ายบนนี่ แหมหลอกล่างครับแล้วขึ้นซ้ายบน จะหวังสร้อยคอทองคำหนัก1 บาท อย่าอมตาสุภาพโอสถยังไม่ให้นะครับเพราะยังไม่มีใครทำได้ เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหาง แม่ถ้าจระเข้ฟาดหางนี่ต้องให้5 บาทเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ดูมวยมาหลายปีนะครับยังไม่มีใครทำได้ เอาไปเลยครับสร้อยคอทองคำหนัก5 บาท ผู้บรรยายให้เอง
<laughs> ขยับเข้าหาครับขุนศึกเล็กแม่นี่ครับมีจิ้มบนแล้วก็ลงล่างครับ
<laughs> เอาล่ะ เริ่มออกแล้วครับ ขุนศึกเล็กว่าไงแม่พยักหน้าโดนหมัดแล้วพยักหน้า ลากแข้งซ้ายมาอีก ยามินก็ยืนนิ่งๆนะครับ คอยขยับแข้งขยับขาแล้วก็ทิ่มหมัด ขุนศึกเล็กอยากจะปราดเข้าหาโดน อ้าวแม่โดนแข้งซ้ายแล้วพยักหน้ายักคิ้ว
ดูแล้วน้องไม่กลัวครับ น้องไม่กลัวแล้วครับขุนศึกเล็กประมาทไม่ได้ครับ
หน้าไม่เหมือนคนที่มุมครับ ไม่เหมือนคุณพ่อ <laughs> ฉะนั้นไม่กลัวครับยามินบอก ไม่เหมือนคนที่บ้าน แล้วครับดีซ้ายมาอีก
ขยับนะครับขุนศึกเล็ก ถีบขวาไปครับยามินก็ชกด้วยความรัดกุมนะครับชกละเอียดกระแทกหมัดทั้งคู่วางแข้งซ้ายครับขุนศึกเล็กยามินขยับต่อยซ้ายครับ
เกมนั้นถือว่าทันกันนะครับ โอ้โหเกี่ยวขาคืนไปซ้ายโอ้โหลูกนี้ หล่นไหมไม่หล่นนะครับ แม่ ซ้ายพลาดเข้าก้านคอมันจังหวะพลาดครับ ถ้ามันแรงอีกนิดนึงนี่เรียบร้อย รางวัลได้รับแน่ๆแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ครับแค่ทำให้ ขุนศึกเล็กนั้นมีซุดมีซึมไปเล็กน้อย ขุนศึกเล็กเอาคืน ซ้ายพับนอก แม่ลูกหลอกดีครับแกเขี่ยล่างแล้วขึ้นบนทันทีครับยามิน ขวาบน แม่เตะได้สองแข้งสองกาด
ขวาหน้าก็สวยครับ สายหลังก็ดีครับ ต้องระวังแล้วนะครับชวัดเฉวียนเวียนวนอยู่แถวก้านคอ วันนี้คุณอำนวยธงก๊กก็มานั่งให้กำลังใจอยู่ด้วยเอาพักก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่กับเซียนหนุ่ยนะครับเซียนหนุ่ยเป็น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นแฟนมวยชื่อดังนะครับแล้วก็ประจำการอยู่ที่ไหนด้วยครับ
ครับ ช่องทีสปอร์ตครับมา
นี่ครับ
รายการมวยรายวัน
ครับผม
ครับ
มวยคู่นี้ครับผ่านไปแล้ว2 ยก คุณปอหนุ่ยคิดว่าใครกำลังสถานการณ์ได้เปรียบ
สถานการณ์ตอนนี้นะครับฝ่ายแดงนี้ได้หนุ่มได้สด และก็ความมั่นอกมั่นใจดี เป็นนำอยู่ประมาณนี้2ช่วงตัว
นี่ครับตอนนี้กำลังขยโยกนำอยู่
ครับเพราะว่าได้เปรียบรูปร่างช่วงชกที่สูงยาวกว่า
แล้วคิดว่าบั้นปลาย จะเป็นยังไงครับ
คนหนุ่มยังไงก็ต้องดีกว่าคนแก่การยืนระยะดีกว่าแน่นอน
ครับ นี่ไม่ได้ชี้ชัดนะครับแต่ถ้าคุณชอบแดงเหมือนปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟก็ลองดูครับแต่ว่าเราไม่ได้ชี้ชัดอะไร
ใช่ครับ
แล้วก็การฟิตซ้อมการอะไรนี่คุณปอหนุ่ยคิดว่าไงครับ
ต้องบอกว่าค่ายสจ.วิชิตนี้ถือว่าเป็นค่ายดีมาตรฐานระดับประเทศเลย การฟิตซ้อมไม่ต้องห่วง ครับดีแน่นอน
ดีแน่นอนนะ
ครับ
แต่จะดีขนาดไหนเดี๋ยวเราติดตามบนเวทีเลยครับ
ตามไปเลยครับ
ซามเล็กหรือว่าเจ้าแลกเกอร์นะครับชื่อเล่นว่าแลกเกอร์ มาเชียร์พี่ชายครับปากกาเหล็กต่อหลักสอง ยกที่3ครับ คู่3และคู่แรกของการถ่ายทอดสดทางเนชั่นทีวีช่อง22นะครับ เอาละครับแข้งซ้ายมาแล้วครับยามีนออกซ้ายแน่นซ้ายหนัก มีลูกลักไก่นะครับเตะก้านคอด้วย ขุนศึกเล็กก็ว่าไงครับนักชกรุ่นพี่เดินเร็วขึ้นเอาละครับ ช้าไม่ได้ครับเตะซ้ายพับนอกเคลียร์แม่ครับมีหมัดแจมไปก่อนครับแล้วก็ออกซ้ายล่าง ยามีนคืนด้วยซ้ายคืนด้วยซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายไป หนักแรง ยับเดินต่อครับขุนศึกเล็ก ยามินชกเกมรับยกกาสูงกระแทกแยบโอ้โดนหมัดโดนหมัด1 2 3แม่ขุนศึกเล็กนี่เอาแล้วครับเอาคืนครับอาวุธทันกันทุกอย่าง
แล้วก็โตทันกันแล้วด้วยครับยามินก็เลยไม่กลัวครับวันนี้เจอกับมวยรุ่นพี่ ขยับเข้าหาครับทางด้านของขุนศึกเล็กเอายามีนขยับแทนครับนี่ครับใช้ความยาวความใหญ่ความสดให้เกิดประโยชน์
ซ้ายหน้า แม่เป็นมวยที่ออกได้ทั้งสองแข้งนะครับโอ้ยซ้ายหน้าดีขึ้นไปครับเต็มตรง
นะครับโอ้โหซ้ายหน้าดีครับตรง
ไปที่ท่อนแขน เตะอีก ตอนนี้ ไอ้ทีหนึ่งเอ้าพอโดนซ้ายล่างมีสะดุ้งครับมีดุ้งมีดุ้งครับแม่ สะดุ้ง ทำเอา ทีมงานของขุนศึกเล็กมีซุ้มเสียงอีกครั้งหนึ่งเอา ขวามา แต่ตอนนี้ทำให้ขุนศึกเล็กไม่กล้าเตะล่างครับเดี๋ยวโดนขวาบน
ยังครับยังไม่เข็ดครับลงล่างอีกแล้วครับ ดูครับยามีนชกละเอียดมากครับ ขยับเข้าหา เก๋าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับขุนศึกเล็กเจอขวาหน้าของยามีนอีกแล้วครับ ขยับเข้าหาครับยามีน หูขวาไม่ถึงครับ ขวาครับขวาหน้าครับ ขวาอีกทีหนึ่ง
แม่เป็นฝ่ายสืบเท้าเข้าหาเลยครับยามิน ชกด้วยความมั่นใจครับออกทั้งสองแข้งทั้งซ้ายทั้งขวาปัญหาคือขุนศึกเล็กจะทำยังไงครับต่อยซ้ายลำตัว ยิงหมัดต่อยหมัดฟันศอก ล็อกมา แม่ขุนศึกเล็กต้องลงทุนสูงตั้งนิดนึง
ยามินขยับครับวางขวาครับ เนี่ยครับเตะไม่สูงครับก็มีคลักเคล้ากันไปครับมีล่างมีกลางมีบนครับยามีนครับนี่คราวนี้ขึ้นสูงเลยครับ เจอโจทย์ยากแล้วครับทางด้านของขุนศึกเล็ก
เล่น
การบ้านโจทย์ยากของทีมงานด้วยครับเอาแข้งขวา
โอ้โห
เสียหลักไปหน่อยครับ
แม่นึกว่ายาอมตราสุภาพโอสถจะได้แจกซะแล้วครับยังครับยังไม่แจก ยังเหนียวอยู่ แม่ขอให้นักมวยดูเอาแข้งขวาอีกทีหนึ่ง
โอ้เสียบซ้าย
เอาโหแทงขาซ้ายโอ้โหหมดยกพอดีครับเดี๋ยวตามเชียร์กันต่อครับ
มาติดตามกันต่อนะครับมวยดีวิถีไทยแล้วก็มวยไทยวิก22ครับทาง NBT แล้วก็ Nation TV 22 ครับวันนี้ชาวต่างชาติก็มากันตรึมครับชาวไทยนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับขาประจำขาจรตรึม ดูครับช้าๆครับ
ภาพสโล เปิดเกมบุกของขุนศึกเล็ก นี่ครับมีหมัดขวา แล้วก็พยายามจะลงล่างแต่ว่ายามินนั้นแกบล็อกหมัดดีครับ แล้วก็คอยดีด ขวาแล้วก็ซ้าย แม่แล้วบางจังหวะนั้นมีโอกาสที่จะหวดเข้าก้านคอด้วยครับนี่ครับความแรงทำเอา สุดไปเลยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับน็อกนะครับถ้าน็อกนะปุ๋ยสองพลังจะมอบให้ครับสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทครับปุ๋ยสองพลัง
ยกแขนบังแล้วยังเอาไม่อยู่ครับ ทางด้านของขุนศึกเล็กเจอโจทย์ยากแล้วนะครับตอนนี้ขวัญกำลังใจขุนศึกเล็กมาแล้วครับมี5กำปั้นครับจากเซียนมวย
เอาละครับท่านผู้ชมครับอัดฉีดให้กับขุนศึกเล็ก 50,000 แหมสู้ขาดใจครับฟัดใน ขวางหน้าแทงไม่ได้ครับกรรมการอวยพรแยกมา ตอนนี้เข้มข้นแล้วนะครับเป็นโจทย์ยากอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับของขุนศึกเล็ก ต้องเร่งแล้วครับ ทิป ขุนศึกเล็กลากแข้งซ้ายมาซ้าย ยามิน แหมแกยกนี้ออกมาเกมรับแข้งซ้ายมาครับ ตี ขุนศึกเล็ก ตีรัดใน ตีซ้าย จะพาเข้าเชือกครับกรรมการแยกกรรมกร
เอาแข้งขวาครับยามีนครับ ถีบครับยามีน วันนี้นี่มี กองเชียร์จากสปป.ลาวนะครับแม่เสียปานครับเสียปานจากสวรรณเขตเดินทางมาเชียร์ที่มวยดีวิถีไทยด้วยเอาวางขวาครับยามีน
แม่จังหวะฉายครับ ทั้งขวาทั้งซ้าย ทำเอาขุนศึกเล็กนั้นมีอาการซึมไปอีกครั้งหนึ่ง ยิงมาซ้ายมา เอาละครับ พยายามจะกลับมาสู่เกมอีกครั้งหนึ่งให้ได้ครับ ขุนศึกเล็ก กลับมาได้ไหมกลับมาได้หรือเปล่า
โอ้แต่ระบบป้องกันของยามีนก็ดีเหลือเกินครับ อัปคัตระวางแข้งขวาครับยามีนครับคือไม่ได้ยาวแบบ โครงเคลงนะครับยาวแบบแข็งแรงครับยามีนครับ
นี่ครับอาวุธหลากหลาย มีทั้งลูกถีบทำลายจังหวะครับทั้งซ้ายทั้งขวา ออกได้สองแข้งแหมแล้วก็ยกกาสูงครับดูการบล็อกหมัด ป้องกันหมัดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ โดนซ้ายไม่เป็นไรครับอย่าโดนหมัด แล้วก็หาจังหวะตอบโต้หนักๆ แหมแลกหมัดกันแข้งขวาคืน นี่ครับดูการยกกาดป้องกันตัวของยามิน
ก็พยายามคิดบวกอยู่ครับ ขุนศึกเล็กแต่จังหวะบวกของขุนศึกเล็กนี่ยามีนี้ยกบังไว้หมดเลยครับ เนี่ยครับขวายาวๆครับ ยาวซะอย่างครับพอเจ้าประคุณ กองเชียร์ที่เจ๊จวงนี่แม่ เริ่มเครียดแล้วครับเจ๊จวง101คุณแม่ของเจ้าขุนศึกเล็ก ซ้ายครับอัปเปอร์คัตขวาไม่โดนครับ
จังหวะเงื้อออกหมัดก็ต้องระวังด้วยนะครับโอ้โหลูกนี้ เตะแบบเก็บเสียงครับ แม่มันฝังเข้าไปที่ลำตัว
คือโดนแข้งขวาเข้าไปนี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยครับขุนศึกเล็กใหญ่กว่านี้มีอีกไหมพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ460,000 บาทพระเจ้าพระคุณ กลับมาติดตามกันต่อนะครับยังเป็นไปได้หมดครับมวยไทยครับแล้วก็มีขวัญกำลังใจทางขุนศึกเล็ก 460,000 บาทเจ้าประคุณ
โอ้โหนี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ดูแข้งขวาของยามินก่อน ขุนศึกเล็กต้องมีลูกฮึดแล้วครับหมัดซ้าย ต้องอาศัยบันทึกสุดท้ายครับ
โอ้โห
ก็คือพลังกำปั้น
นี่แหละครับมวยดีวิถีไทยของเราครับร่วมครึ่งล้านนะครับคุณผู้ชมครับอยากจะเติมให้สัก 40,000 ให้ครบ 500,000 ไปเลย
อ่ะ ประกาศไปเลยก็แล้วกันนะครับว่า 500,000 เดี๋ยวคุณป๋องเพิ่มให้
โอ้โห แม่จะโวยเอาละครับอยู่ที่นักมวยแล้วครับทำได้ไม่ได้ถ้าเกิดทำได้ก็โอ้โหซื้อวัวซื้อควายซื้อนาได้หลายไร่เลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวไปเอาเพิ่มเติมที่คุณสมหมายกันแล้วกันนะครับ คุณสมหมายเติมให้ครบแน่ครับ500,000เอาดูครับ ยกสุดท้ายแม่แต่ว่ากองเชียร์ฝ่ายแดงบอกประกาศเยอะไปหรือเปล่าประกาศเยอะไปไหม แม่อย่างว่าครับเขาบอกว่าหมัดมวยครับต้องมีบางทุนออกตัวโอ้ข้างขวาครับสูง แม่ เล่นของสูงครับปุ๋ยสองพลังเกือบได้แจกครับ รอดีๆครับยามินขวาหมัดมา
มาแล้วครับพลังแฝงครับพลังแฝงครับรอบวกอยู่เหมือนกันครับยามีนครับฟันศอกซ้ายครับขุนศึกเล็กโอ้มันตื่นเต้นจริงๆเอาตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับตีเข่าขวาตีขวาอีกที
โดนงัดล้มลงไป พ้นวิกฤตไปได้ครับ แม่ยามินบอกว่า ชกมวยต่อไม่ดีครับไม่มีอัดฉีด
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลูกพี่ครับทีมงานสจ.วิชิตแปดริ้วบอกมารับรางวัลโชว์ได้สวยครับชนะมาหลายไฟต์ติดต่อกันแล้วครับ 5-6 ครั้งเลยนะครับ
โอ้ต้นน้ำทำได้ดีครับขุนศึกเล็ก มีวูบวาบเล็กน้อยครับ แต่ตอนนี้ก็ ออกแนวสบตากันเยอะครับ
ตอนนี้ยอดอาชีพอาจจะเพิ่มเป็นล้านหนึ่งแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่เอาแล้วครับโอ้โห เตะที่บริเวณขอบกางเกง ไอ้ที่มันพับขึ้นมานะครับตรงนั้นพอดีครับ ยุบไปเลย ขุนศึกเล็ก
นี่คือความเข้มข้น แล้วก็นี่คือรางวัลน้ำใจนะครับมวยดีวิถีไทยแล้วก็มวยไทยวิก22ครับ ทาง NBT แล้วก็ Nation TV ช่อง 22 ครับ มีนัดกันทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องแฟนมวยครับ
ครับ
ตอนนี้นี่เกมนี่สงบศึกไปแล้วครับ
<laughs> พบกับมวยดีวิถีไทยทุกวันอาทิตย์นะครับแล้วก็รายการมวยดีๆอีกหนึ่งรายการด้วยกันนะครับมวยมันวันศุกร์นะครับ ทุกวันศุกร์จากสนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับเราให้ชมกันสัปดาห์ละ2นัด วันศุกร์และวันอาทิตย์ครับ
ก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องแฟนมวย เรียนเชิญมาให้กำลังใจกันได้มวยดีๆทั้งนั้นครับ แต่ตอนนี้ แม่ ให้สัก2 ล้านก็ลำบากหมดยกพอดีครับ
นักชกรุ่นน้องนะครับก็แสดงสปิริตนะครับ ขอโทษขอโพยนักชกรุ่นพี่หลังจากที่เตะซะเอียงไปเอียงมาเลยครับ แล้วก็กำลังจะ เก็บชัยชนะไว้ได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับนักชกมุมแดง ยามิน สจ.วิชิตแปดริ้วครับ คว้าชัยไปได้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็รับรางวัลครับจากวันแมนคอฟฟี่ครับกาแฟสำหรับคุณวันแมนคอฟฟี่ 0897990344